สวัสดีครับวันนี้ผมกับช่อง โจโจ้เค และผม โจคิงนะครับผมและวันนี้ผมต้องบอกกันนะครับว่า เป็นวันที่อ่าต้องต้องบอกกันนะครับว่าวันที่เราถ่ายคลิปนี้เนี่ยคือเป็นวันที่อ่ายินดีกับนักแสดงท่านหนึ่งกันแล้วกันนะครับก็คือเจนน่าออเทกานั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมต้องแสดงความยินดีเพราะว่าเขาได้รับร่วมรับรางวัลโลกทองคำแต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า พลาดนิดนึงใช้คำว่าพลาดนิดนึงครับที่นักแสดงคนนี้นะครับผมไม่ได้รับโลกทองคำนั่นเองโลกภาพยนตร์นะครับผมโลกซีรีส์โลกอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็จำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ อ่าคือต้องบอกว่าเขาทำเต็มที่แล้วนะครับผมกับนักแสดงอ่ะเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีตอนหลังนะครับผม และผมต้องบอกกันนะครับว่าทำไมผมถือกล่องอันนี้ผมต้องบอกว่าไม่ใช่สปอนเซอร์เป็นอย่างใดนะครับผมแต่ผมอยาก รีวิวอย่างหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้ครับเป็นหูฟังไร้สายนะครับผมชื่อรุ่นว่า Opponent เจ้าหูฟังอันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันอ่า ห้าจุดศูนย์ นะครับความต้านทานของตัวเนี้ยจะอยู่ที่ สามสิบสอง แอมป์นะครับผมความจุแบตเตอรี่นะครับผมก็คือ สามสิบห้า มิลลิแอมป์นะครับผมแต่ก็ชาร์จได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรอรับสายเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมงนั่นเองระยะเชื่อมต่อก็อยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรนะครับผมคลื่นอ่ะคลื่นความถี่นะครับผมอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับตอบสนองความถี่อยู่ที่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์นะครับผมความจุในการชาร์จอยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สองถึงสาม ชั่วโมงนั่นเองขนาดตัวนี้นะครับผมก็คือ ห้าสิบหกคูณสี่สิบสี่คูณยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าหูฟังตัวเนี้ยนี่ ที่ผมใส่อยู่เนี้ยเออเป็นสีชมพูนะครับผมจริงๆมันก็มีหลากหลายสีนะครับเป็นหูฟังรุ่นนี้นี่เองนะครับไปหาซื้อกันได้นะครับผมต้องบอกกันว่าเขาไม่ได้จ่ายนะครับเรามาแนะนำเฉยๆโอเคนะครับผมซึ่งต้องบอกกันนะครับว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมผมต้องบอกว่าเกมเนี้ยมาจากซีรีส์ดังใน Netflix หลายคนอาจจะรู้จักแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับก็คือซีรีส์ในเรื่องของ Wednesday นั่นเองนะครับถามว่าทำไมผมถึงเอามาเล่นเพราะว่าส่วนตัวนะชอบเป็นพิเศษ <laughs> โดยเฉพาะนักแสดงเนี่ยเจน่าออเทกาเนี่ยเออเนี่ย นะโอเควันนี้นะครับเราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลากันไป ก็คือเราจะมีทั้งหมดนะครับในคลิปนี้เราจะมีทั้งหมดอยู่ที่ประมาณห้าเกมนะครับประมาณนะอาจจะเยอะกว่านั้นต้องบอกก่อน นะครับโอเคอย่ามัวเสียเวลากันไปเล่นกันเลยดีกว่าครับผมไปเกมแรกนะครับที่เราจะเล่นก็คือทายอีโมจินั่นเองนะครับมาคือต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปเนี้ยไอตัวเกมเนี่ยนะครับ มาจากคลิปจากช่อง Chris Hart นะครับไอ้ Chris Hart นะไม่ใช่ Chris Hart นะครับผมต้องให้เครดิตเขานิดนึงเออนะครับผมก็ต้องบอกกันนะครับว่าเราวันนี้เราจะมาเล่นเกมเกี่ยวกับตัวละครที่เกี่ยวกับ Wednesday ทั้งหมดเลยนะครับผมมาเรามาเล่นกันเลยดีกว่าครับผมเกมแรกครับก็คือทายอีโมจินั่นเองครับผมมา สิบห้าคำถามกับสิบวินาที เอ้ยยี่สิบห้าคำถามนะครับผมตัวแรก อีดิธซินแคลร์อีดิธซินแคลร์อีดิธซินแคลร์ครับ ข้อสองครับ ไวโอลิน Wednesday Addams ชอบอะตัวละครเนี้ยต้องบอกเลย อ่า เด็กเลี้ยงผึ้งเหรอ ชื่อ ยูจินออติเจอร์ยูจินออติเจอร์ เออ ยูจินออติเจอร์นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ชื่ออ่า ลุงเฟสเตอร์ ลุงเฟสเตอร์อ่าลุงเฟสเตอร์ yes อ่า นายอำเภอ กาปิน ไม่รู้ผมจำเป็นนายอำเภอ เออเป็นนายอำเภอ โดโนแวนกอปินนะครับผม ดูโนแวนโดโนแวนโดโนแวนนะ ติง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 เออชื่อติง ติงครับติง อ่า ชื่อ บิยังก้าบาเค เออ yes บิยังก้าบาเคครับมา อ่าไทเลอร์ ไทเลอร์ เอ้า เลิสเลิสนะครับทำไมไม่ไทยเลยอ่า ชื่อ เบอร์เอ่อมารีนมารีน เอ้ยอ่ามารีนทอนฮิลนะครับผมอีกชื่อหนึ่งก็คือรอเรตเกตนะครับผมรอเรตเกต อ่าหินเป็นหินมีหมวก โหเป็นงูอ่าเอแจ็ค เอแจ็คเอแจ็ค เออ ชื่ออ่าเคน เคน เคนนะครับเคนอ่ะ เบิร์ดเด็กตกปลาแอปเปิลอ่า พักสลีอดัม พักสลีอดัม เออนั่นแหละ พักสลีอดัมนะครับ แวมไพร์แว่นอ่ะดูออกครับโยโกะครับชื่อตัวละครชื่อว่าโยโกะครับ แว่นกับแวมไพร์อ่ะ เฮ้ย ตัวละครอะไรวะ อ่า ยอม นายกเทศมนตรี โนเบิลอ่าโนเบิล โนเบิลชื่อโนเบิลนะครับผม เซเวียท็อปเซเวียท็อปเซเวียท็อป ตัวละครนี้ชื่อเซเวียท็อปครับ เออ มา เด็กผู้ชายเหรอมีฝนเป็นเลือด ลูคัสลูคัสเออลูคัสชื่อลูคัส อ่าคุณหมอคิมบอทอ่าแต่ผมจำชื่อจริงไม่ได้ หมอคิมบอทหมอคิมบอท <laughs> ทำไมไอตัว monster มันแบบอย่างนั้นวะอ่าไทเลอร์ชื่อไทเลอร์ไทเลอร์ เออนั่นแหละ เอ่อ ครูใหญ่วีมส์อ่าครูใหญ่วีมส์ โอ้ ลาลิสาวีมส์ลาลิซาวีมส์นะครับ ถือว่าถูกถือว่าถูก โลงศพหมวกเอ่อ โจเซฟแคล็กสโตน ผู้แสวงบุญนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเผื่อลืมบอกกติกากติกาของเราง่ายๆครับก็คืออ่าเราจะไม่ได้เราจะอาจจะไม่ได้พูดแบบเป็นชื่อเต็มอะไรเงี้ยแต่เราจะพูดอ่าชื่อของตัวละครที่แบบอ่าแบบตัวละครใน ในเรื่องของ Wednesday อ่ะที่เขาพูดกันอ่ะอ่าผมจะพูดชื่อแบบประมาณเนี้ยเอาที่แบบจำได้อย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นชื่อ ก็อย่างเช่นอ่าครูใหญ่วีมส์ผมก็จะตอบว่าครูใหญ่วีมส์อะไรเงี้ยนะครับผมอาจจะไม่ได้ตอบเต็มแต่ว่า จำแบบ character ที่เขาเรียกกันอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ถือว่า อ่าข้อละหนึ่งคะแนนนะครับโอเคต่อไปครับเกมต่อไปเกมต่อไปของเรานะครับก็คือทายปากนะครับผมทายปากของตัวละครในเรื่อง Wednesday นั่นเองนะครับอ่ะ ก็คลิปนะครับผมก็มาจากช่องเดิมนะครับผมก็ต้องให้เครดิตอีกครั้งนิดนึงนะครับอ่ะ ยี่สิบห้าคำถามสิบวินาทีเริ่ม อินิดซินแคลร์อินิดซินแคลร์ อินิดซินแคลร์ครับ เออนั่นแหละ อ่า ซีวีท็อปซีวีท็อป อืมนั่นแหละ อ่าหมอคิมบอทหมอคิมบอท yes ใครวะ เลิศเลิศเลิศไม่ใช่เลิศว่ะ ไทเลอร์ จำรูปปากไม่จำรูปปากไม่ค่อยได้อ่า ติง ติงเออ เอารูปปากมาเอารูปปากมา ใครเอ่อพักสลีพักสลีอดัม พักสลีอดัมครับ ใช่ป่าวะ เออ แน่นอนครับ Lush Lush ฮะ Lush เออเนี่ยแหละ ลักษณะปากแดงๆแบบนี้ มีผมมานิดนึงอ่ะครูใหญ่วิมส์ครูใหญ่ครูใหญ่วิมส์ เออ เอ่อ กูเมต กูเมสอดัมเอ่อกูเมสอดัม ยูจินออติงเจอร์ ยูจินออติงเจอร์ครับ เออ ง่ายมากเลยครับผม Wednesday Addams สาวน้อยปากแจ๋ว เออเนี่ยเป็นไงเป็นไง น่ารักอะตัวละครอะ ใครวะ ไม่ได้ อ่าลุงเฟสเตอร์นั่นเองนะครับ หรือเปล่า อ่า นายอำเภอ น่ะ นายอำเภอว่าไม่ใช่ นายกเทศมนตรีนะครับโอเคมา ผมบอกเลยครับว่านักแสดงคนนี้คือคนที่เล่นเป็นเวนส์เดย์ ก็คืออ่ะกูดี้อดัมกูดี้อดัมตอบก่อนกูดี้อดัม เออต้องบอกว่ากูดี้อดัมกับเวนส์เดย์เนี่ยคือ คนแสดงคือคนเดียวกันนะครับโอเคนะ ทำปากอย่างนี้อ่า เอแจ็คเอแจ็คเออเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเอแจ็คเอแจ็ค เกือบไปแล้ว อ่ามอริเทียส มอริเชียสอดัมส์มอริเทียอดัมส์แม่ของอ่า เวนส์เดย์กับ เอ่อมอริมอริเชียนะครับผมมอริเชีย ใครวะ เอ่อเชี่ยนึกไม่ออก <laughs> โยโกะนั่นเองนะครับผมสาวแวมไพร์นะ เอ่อ บียังก้า บราเอยบียังก้าบาเคบียังก้าบาเค ต้องได้แล้ววะ เออบียังก้าบาเคอีกชื่อหนึ่งชื่อเจนอะไรสักอย่างอ่ะเออเดี๋ยวขึ้นให้ เอ่อโรวันโรวัน ตัวละครนี้โรวัน เอ่อดีวิน่าดีวิน่า ดีวิน่า ใช่ไหม เออนั่นแหละ อันนี้เป็น อ่า นายอำเภอ นายอำเภอ นายอำเภอกาปินเออถือว่าได้ถือว่าได้นายอำเภอ อ่าเคน เคนปะเคน เออ เดี๋ยวนะ อันนี้ไอตาไอตาโตของเราอ่า ไฮไฮไฮ จ้าจ้าจ้า เออ เออ เมอรินเมอรินทอนฮิลหรืออีกชื่อหนึ่งรอเรตเกต แล้วก็นักแสดงคนนี้คือเป็น Wednesday อีกเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันยุคเก้าสิบ อันนี้ง่ายมากครับโจเซฟแคร็กสโตน yes yes ไอ เขาเรียกไอนักแสวงบุญอะเออ ต่อไปนะครับผม เกมต่อไปนะครับผมเรามาถ่ายตาของ character นะครับ คริสฮับเพเซนเอ๊ะ ก็คือตัวละครอ่ะก็ถ่ายตาของตัวละครนั่นเอง สิบห้าคำถามสิบวินาทีเริ่ม อ่า อินิดซินแคลร์ครับอินิดซินแคลร์ อินิดซินแคลร์ครับ เออเป็นไง เซเวท็อปเซเวท็อปเซเวท็อป เออนั่นแหละ อ่าคุณหมอคิมบอตคุณหมอคิมบอต yes อ่าไทเลอร์ ไทเลอร์ไทเลอร์ yes ติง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 ชื่อติงเออตัวละครติง yes เอ่อพักสลีอดัม พักสลีอดัม yes เลสเลส